ไปไหนกันครับเนี่ยไปไหนกัน
โจอี้ที่เดิมครับ
โจอี้นะโอเคไป
โจอี้นี่
วันนี้เราจะไปตามรอยพี่วินนะครับ พี่วินดาว TikTok นะฮะ ไปตามรอย เขาว่าอะไรนะ
ข้าวผัดต้มยำที่นี่อร่อยครับ
เขาผัดต้มยำเหรอ
ต้องไปลองครับ
โอเค
คนไหนอยากมากินข้าวที่นี่นะ ถ้าไม่กินยังไม่ต้องมากินแถวบ้านก็ได้
ระวังนิดนึง
โอ้ยหลมโอ้ย
เส้นทางไปก็จะอยู่ด้านข้างช่อง7นะครับนี่เส้นทางไปร้าน มีหลายคนถามเข้ามาว่าไปยังไงนะครับอยู่ด้านข้างช่อง7เราเจอเซเว่นนี่เลี้ยวซ้ายได้เลย
ซ้าย หน้าบีเดียมากกว่าหน้าบีเดีย
นี่ หน้าร้านจะอยู่หน้ามีเดียนี่ครับ
ถ้าเราเจอรถตู้เราก็เลี้ยวขวา
เจอรถตู้ก็ระวังนิดนึงจะเจอ แล้วก็เลี้ยวขวา โอเค เลี้ยวขวามาก็จะเจอเนี่ยครับนี่ร้านโจอี้ครับนี่ร้านนี้ วันนี้มาตามรอยพี่วินใช่ไหม
ครับผมเขาว่าข้าวผัดต้มยำอร่อยครับต้องลองต้องลอง
ต้องลองนะโอเค แหนมทำอะไรอร่อย
อร่อยทุกอย่าง
อร่อยทุกอย่างอีกแล้ว
ไข่เจียวแหนม
นี่ไข่ทุกวันมีใครมีคนดูบ้างไหมเนี่ย
ฮะ
นี่คนดูเป็นล้าน
มีโอ้มี
ขอ
เลย
คนทั
ดูหน่อยดิ
กถามเลยว่าร้านอยู่แถวไหนนะ
นายอย่ามากินข้าวที่นี่นะ ถ้าไม่กินยังไม่ต้องมากินแถวบ้านก็ได้
ครับ
ไข่น้ำ มีคนดูเป็นล้านเลยหลายล้านเลย
มีคนดูมีคนดูหลายร้านเลย
ผมว่าแล้วเต็มเลยว่าเนี่ย
ร้านขายผักร้านขายหมู
ขายผัก ขายหมู ตัวยี่บอกเดี๋ยวฟันหน้าเลยนะถึงผมเอาผัดพริกแกงปลาดุกกรอบ นะ
เอาไข่ดาวไข่เจียวไหมครับ
ไม่เอา
ไม่เอาไข่ไข่เอามาจากบ้าน
ไข่มีแล้ว
เอาเลยหมู
ข้าวผัดต้มยำหมู
แล้วไข่น้ำ
ไข่น้ำใส่หมูสับไหม
ก็
โอเค
อันนี้เมนูอะไรครับ
อ๋อไข่เจียวครับแต่พอดีน้ำหก
ไข่
ไข่น้ำ
ไข่นะ ดูน่ากินนะ ถ้วยนี้เท่าไหร่นะ
35 บาท
35 บาท ถือว่าเยอะนะ ดู ไม่น้อยเลยนะเนี่ยโอ้โหไง
ปลากระพงพริกแกง
ปลากระพง
ปลากระพง
แกงปลากระพง
ไข่เจียวนี่45 บาท
45 บาทโอ้โหแน่นๆเลยนะ
แน่นๆ สมคำล่ำลือ
อันนี้คืออะไรครับเมนูนี้
ข้าวผัดต้มยำใส่หมู
ต้มยำไอหมูใช่ไหม มีอะไรบ้างข้างใน
หมู อันนี้เห็ดครับ เครื่องแน่นครับ
เครื่องแน่นอยู่นะลองชิมสักคำด้วย เป็นไงฮะ
เข้มข้นเข้มข้น
เข้มข้นเลยใช่ไหม
อร่อยครับอร่อย
เมนูนี้เท่าไหร่เมนูนี้
40 บาท
40 บาทเยอะ เขาขายนี่เขาไม่เอากำไรหรือไง
ข้าวปลอมอ่ะ
ครับผม ปลาดุกกรอบผัดพริกแกงครับเมนูนี้ แน่นๆเลย35 บาทเมนูนี้ ชิม
คนไหนอยากมากินข้าวที่นี่นะ ถ้าไม่กินยังไม่ต้องมากินแถวบ้านก็ได้
เออ